สวัสดีครับท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube บันเทิงซาวด์นะครับ แล้วก็ ทาง Facebook นะครับเพจบันเทิงซาวด์ ชาแนล ครับ วันนี้นะครับผมมี mix ตัวหนึ่งนะครับมา เป็น mix ที่ยอดนิยมนะครับใน เมื่อ ห้าหก ปีก่อนนะครับ นี่คือ Soundcraft สิบสอง Live โฟร์ ครับ นะครับดูสภาพนะครับสวยนะครับตัวนี้ แต่อายุตัวนี้บอกเลยนะครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ เป็น mix ที่ทำที่ ยู เอส เอ นะครับเป็นที่ mix ที่ผลิตที่สหรัฐอเมริกานะครับ หรือเรื่องอังกฤษ น่าจะอังกฤษนะครับตัวนี้น่าจะอังกฤษ เป็น mix ของอังกฤษนะครับ Soundcraft นะครับขอโทษด้วยนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าท่านที่มาเล่นช่วงที่เป็นดิจิตอลอาจจะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับ Soundcraft สิบสอง Live โฟร์ นะครับ สิบสอง Live โฟร์ mix ตัวนี้สภาพสวยนะครับ คิดว่าน่าจะนำเข้าโดยพี่สำรวยนะครับพี่สำรวยร้อยเอ็ด นะครับ นี่นะครับเป็น mix สิบสอง ช่องครับ สิบสอง ช่องที่สมบูรณ์แล้วก็ มี สิบสอง ช่องไมค์นะครับ มี Direct นะครับมีช่อง Direct นี่นะฮะ ช่อง Line นะครับ อาจจะไม่ซูมสักเท่าไหร่เนาะ ช่อง Line แล้วก็มี Insert นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ ระหว่าง Line กับไมค์นะครับแล้วก็มี gain มี ร้อยตัดร้อยเฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ นี่นะฮะเป็น mix ที่เสียงหนานะครับแล้วก็ นิยมมากนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แล้วก็มีปรับเบสกลางแหลมนะครับเป็น parametric หรือ อี คิว นะครับใช่ไหมผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมี ห้านะครับแล้วก็มีห้า aux มีห้า aux นะครับห้า aux เอาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น pan นะครับ pan ซ้ายขวา นะฮะซึ่งหลายท่านหลายคนนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ นะครับก็เลยเอามาให้ชมกัน นะครับแต่ละช่องก็จะมีนี่นะฮะ มี on มีเช็คสัญญาณนะครับมี on มีเช็คสัญญาณแล้วก็มี ไม่ค่อยชัดเลยนะฮะ ต้องขออภัยนะครับถ้าไม่ค่อยชัด ก็จะมีใช้ แอล อาร์ มีกรุ๊ปหนึ่ง สองแล้วก็มีสาม สี่นะครับ มีตัวนี้มีกรุ๊ปด้วยนะครับกรุ๊ป กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองนะฮะลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เสียงนี่บอกเลยนะครับสำหรับใครที่แค่เคยสัมผัส เสียงดีมากนะครับมีตัวนี้ ทำ sound ง่ายนะฮะ แต่ว่ารุ่นที่นิยมใช้ก็จะเป็นยี่สิบสี่และก็สิบหกนะครับสำหรับสิบสองก็จะเป็น ในส่วนของที่ เป็นงานคาราโอเกะอิเล็กโทนนะครับ นี่นะครับให้ดูสวยๆเลย ครับผมเรามาชมต่อนะครับสำหรับการใช้งานของ Mix Soundcraft สิบสอง Live สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น mix จากอังกฤษนะครับ เป็น mix จากอังกฤษ นะครับ ทดสอบ สไลด์ขึ้นครับ สไลด์ตัวนี้เป็นกรุ๊ปนะครับ เป็นของกรุ๊ป ตัวนี้เป็น master เลื่อนไว้ที่ ศูนย์ ดี บี ครับ ศูนย์ ดี บี นะฮะ ตัวนี้ก็ปล่อยให้สัญญาณไปที่ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สไลด์ขึ้น ตอนนี้ยังไม่ดังนะฮะ เพลงมานะครับ เพลงมา กดสวิตช์เพื่อที่จะ ปล่อยไปที่ แอล อาร์ นะฮะ สัญญาณไฟไปเรียบร้อยนะครับ เปิดแอม นะครับ มิกตัวนี้เสียงดีนะครับ เสียงดี ขนาดนี้คือแฟลตไว้นะครับ
เขียนจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านบทกลอนส่งไปถึงคนเคยเคียง
นะฮะ เรามาดู เอ็กซ์ แอล อาร์ อ่า กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองครับ อ่า เพิ่มกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองเพื่อที่จะแยกไมค์แยกดนตรีได้นะครับ มีประโยชน์ในการแยกไมค์แยกดนตรี
ใบน้อย
นี่นะครับ
หล่นลอยจนกลายเป็นความหม่นหมอง
หรือไม่ก็เป็นการเสริมให้เสียง ดังขึ้นนะฮะ
ความคิดฮอดมันคอยฟ้องเลยส่งจดหมาย
นะฮะ แล้วก็กรุ๊ปสามครับ
เธอ
นี่นะครับ ไฟขึ้นสวยเลยนะครับตัวนี้
จดหมายน้อยส่งไปใจคนคอยคนคอยสถานที่มองเก่ามองเก่าให้มองเก่ามองเก่า
นะฮะ ตัวนี้ก็ช่วยเสริมได้นะครับ เพื่อให้
ใจมันเพ้อพาพังมันเห็นแต่ประเด็นสำคัญ
เสียงดังขึ้น นะครับ
แววหางตาเวลาไอ้มองคนดีทุกทุกที่ในหัวใจมันอายเคย
ตัวนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับพวกงาน <coughs> อิเล็กโทนงานคาราโอเกะ
เอาบ่เธอ
นะครับ แล้วว่าถ้าเป็นดนตรีสดก็สำหรับท่านที่ชอบในเรื่องราวของอนาล็อกนะครับ เอาใจอนาล็อกสักนิดนึง
เคยร่วมฝันยังบอก
ท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของอนาล็อกหรือเสียงของอนาล็อกนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ สิบหก ช่องหรือว่า ยี่สิบสี่ ช่องครับ เล่นดนตรีสดได้สบายนะครับ แบบไม่อายใครเลยนะครับสำหรับ Soundcraft นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ทางช่องของ YouTube บันเทิงซาวด์นะครับ มีสิ่งดีๆนะครับ มาฝากกับทุกๆท่านนะครับ สมาชิกที่รักในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ หรือว่าสนใจอยาก ซื้อสินค้า ศูนย์ แปด ห้า ครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ ห้า ห้า นะครับ ร้านบันเทิงซาวด์นะครับ ฝากไว้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ